เคยลองนึกกันไหมคะว่า เวลาที่เราเสียบสายชาร์จเข้ากับ iPhone เนี่ย ข้างในมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผม
เอาจริง ๆ มันน่าจะวุ่นวายพอสมควรเลยนะ ไม่ใช่แค่การส่งกระแสไฟฟ้าจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแบบง่าย
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่เส้นทางไฟฟ้าธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการทำงานประสานกันของทีมวิศวกรตัวจิ๋วที่อยู่ข้างในเลย
ๆ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ กับวงจรการชาร์จของ iPhone สิบสาม แล้วก็ สิบสาม Pro Max โดยเรามีแหล่งข้อมูลเป็นวิดีโอเชิงเทคนิคที่อธิบายได้ละเอียดยิบเลย พร้อมกับแผนภาพที่ดูขลังมาก
เหมือนแผนผังองค์กรลับอะไรสักอย่างเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสกระบวนการทั้งหมดนี้แหละค่ะ ว่าตั้งแต่ตอนเสียบสาย Lightning จนถึงแบตเตอรี่เต็มเนี่ย มันมีขั้นตอนแล้วก็มีผู้เล่นสำคัญอะไรบ้างในกระบวนการนี้
ครับ การทำความเข้าใจเส้นทางนี้จะทำให้เราเห็นเลยว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายที่เราใช้กันทุกวัน มันมีความซับซ้อนทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งซ่อนอยู่จริง
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นที่จับต้องได้ที่สุดเลยแล้วกันนะคะ พอเราเสียบสาย Lightning เข้าไป ปึ๊ก อะไรคือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคะ พอร์ตตรงนี้มันไม่ใช่แค่รูเสียบธรรมดาธรรมดาแน่นอน
ๆ ไม่ใช่เลยครับ ในวงจรเขาจะเรียกมันว่า Dock Connector หรือถ้าดูตามรหัสในแผนผังก็คือ เจ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ครับ
เจ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์
ใช่ครับ ซึ่งตัว Dock Connector เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นเหมือนศูนย์กลางการคมนาคมเลยนะ ไม่ได้มีแค่เรื่องชาร์จไฟอย่างเดียว มันเชื่อมต่อไปยังลำโพงตัวล่างมอเตอร์สั่น Taptic Engine หรือแม้กระทั่งการส่งข้อมูลด้วย
อ๋อค่ะ
แต่ในการพูดคุยครั้งนี้เราจะโฟกัสเฉพาะถนนสายหลักของการชาร์จ ซึ่งเมื่อเราเสียบสายเข้าไป ไฟฟ้าจะเริ่มเดินทางผ่านเส้นทางที่ในวงการช่างจะเรียกกันติดปากว่า อี เจ็ดสิบห้า ครับ
อี เจ็ดสิบห้า ฟังดูเหมือนชื่อเครื่องบินรบเลยนะคะ
ฮ่าฮ่าครับผม ก็คล้ายๆอยู่นะครับ มันเป็นเหมือนรหัสเรียกขานกันภายในมากกว่าสำหรับช่างหรือคนที่ดูแผนผังวงจรบ่อยๆ พอได้ยินคำว่า อี เจ็ดสิบห้า ก็จะรู้ทันทีว่ากำลังพูดถึงวงจรชาร์จของ iPhone รุ่นที่ยังใช้พอร์ต Lightning อยู่
อ๋อ ก็คืออย่าง iPhone สิบสาม ที่เราคุยกันนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งมันช่วยให้แยกแยะได้ง่าย เพราะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ที่เปลี่ยนเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C แล้วอย่าง iPhone สิบห้า เส้นทางนั้นจะถูกเรียกว่า อี แปดสิบห้า ซึ่งก็จะมีรายละเอียดทางเทคนิคที่ต่างกันออกไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็น code name สำหรับเรียกถนนคนละเส้นกันนี่เอง งั้นพอไฟฟ้า ห้า โวลต์จากอะแดปเตอร์วิ่งเข้ามาบนถนนไฮเวย์สาย อี เจ็ดสิบห้า แล้วเนี่ย มันจะพุ่งตรงไปที่แบตเตอรี่เลยหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องผ่านด่านตรวจอะไรก่อน
ต้องผ่านด่านตรวจก่อนเสมอครับ และด่านนี้ก็สำคัญมาก ๆ ด้วย ไฟฟ้าจะเดินทางไปเจอกับ ไอ ซี หรือ Integrated Circuit ตัวแรกเลย คือ ยู เก้าพันสามร้อย ซึ่งจริง ๆ แล้วก็คือส่วนหนึ่งของเส้นทาง อี เจ็ดสิบห้า นี่แหละ
ยู เก้าพันสามร้อย
ครับ ในอินโฟกราฟิกส์ที่เราได้มาเขาให้ฉายามันได้เท่มากเลยนะว่า ผู้พิทักษ์ด่านแรกหรือ The Guardian
ผู้พิทักษ์ โอ้โห ฟังดูหน้าที่ใหญ่หลวงน่าดูเลย มันพิทักษ์จากอะไรคะ จากไฟฟ้าที่ไม่ดีเหรอ
ตรงประเด็นเลยครับ บทบาทของ ยู สามพันสามร้อย หรือผู้พิทักษ์ตัวนี้ คือการป้องกันความเสียหายเป็นหลักเลย หน้าที่ของมันมี สอง อย่างคือ ป้องกันแรงดันไฟเกิน หรือ Over Voltage Protection ที่เรียกสั้นๆว่า โอ วี พี
โอ วี พี
และป้องกันกระแสไฟเกิน หรือ Overcurrent Protection โอ ซี พี
ครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราไปใช้อะแดปเตอร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือเกิดไฟกระชากขึ้นมาเนี่ย ไฟที่ควรจะมาแค่ ห้า โวลต์ อาจจะพุ่งสูงขึ้นไปเป็น เก้า หรือ สิบสอง โวลต์ได้เลย
โห ถ้าไฟแรงขนาดนั้นวิ่งเข้าไปในเครื่องตรงๆ นี่ไม่อยากจะคิดภาพเลยค่ะ
ใช่ครับ ผู้พิทักษ์ตัวนี้แหละ ที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนฮีโร่ด่านหน้าเลย มันจะตรวจจับความผิดปกตินี้ แล้วก็ตัดการทำงานทันที เพื่อไม่ให้ไฟฟ้ามหาศาลพวกนั้น ทะลุเข้าไปทำความเสียหายจับชิ้นส่วนที่อยู่ลึกเข้าไปในระบบ
ซึ่งแต่ละตัวก็คงจะบอบบางแล้วก็แพงกว่ามาก
ใช่เลยครับ มันคือยามรักษาความปลอดภัยที่ยอมสละตัวเองเพื่อปกป้องคนสำคัญข้างในเลย
แสดงว่า ยู เก้าสามศูนย์ศูนย์ หรือผู้พิทักษ์นี่ เป็นแค่ด่านคัดกรองคุณภาพไฟฟ้าสินะคะ ไม่ได้มีหน้าที่ชาร์จโดยตรง แต่ถ้าไฟฟ้าที่เข้ามามันสะอาดปลอดภัยแล้ว ใครคือตัวจริงที่ทำหน้าที่ป้อนพลังงานเข้าแบตเตอรี่จริง ๆ คะ
อืม พอผ่านด่านแรกที่ปลอดภัยแล้ว ไฟก็จะถูกส่งต่อไปที่พระเอกของงานนี้ครับ
พระเอกของงานนี้
ครับผม คือ ยู สี่พัน หรือชื่อของมันคือ Rubicon ที่เขาเรียกว่าผู้จัดการการชาร์จ The Charging Manager
The Charging Manager
ใช่แล้วครับ ถ้า ยู เก้าสามศูนย์ศูนย์ เป็นยามรักษาความปลอดภัยหน้าประตู Rubicon หรือ ยู สี่พัน ก็คือผู้จัดการโรงไฟฟ้าตัวจริงเลย มันคือ ไอ ซี ชาร์จหลัก หรือ Main Charger ไอ ซี ของ iPhone สิบสาม
ค่ะ
หน้าที่ของมันคือ รับไฟที่ผ่านด่านแรกเข้ามา แล้วจัดการแปลงและควบคุมทั้งแรงดันและกระแสไฟ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และปลอดภัยที่สุดสำหรับการอัดประจุเข้าไปในเซลล์แบตเตอรี่
ก็คือเป็นหัวใจของกระบวนการชาร์จทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ
ที่บอกว่าเป็นหัวใจเนี่ย เห็นในข้อมูลมีการพูดถึงวิวัฒนาการของ ไอ ซี ตัวนี้ด้วยว่ามันไม่ได้ชื่อ Rubicon มาตั้งแต่แรก ทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยจังคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันคือการพัฒนาประสิทธิภาพในทุกๆ ด้านเลย ใน iPhone รุ่นเก่ามาก ๆ อย่าง iPhone ห้า เราจะคุ้นเคยกับ ไอ ซี ที่ชื่อ TriStar
TriStar เหมือนเคยได้ยินค่ะ
ครับ พอมาถึงรุ่นใหม่อย่าง iPhone แปด ก็จะพัฒนามาเป็น Hydra แล้วก็ Kraken จนมาถึง Rubicon ใน iPhone สิบสาม เนี่ยแหละครับ
อ๋อ แล้วรุ่นใหม่กว่านี้ก็มีอีก
มีอีกครับ ในรุ่นใหม่กว่านี้ก็จะเป็น ไอ ซี ที่ชื่อ เอ ซี การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้หลักๆ ก็เพื่อรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วขึ้น จัดการความร้อนได้ดีขึ้น และก็ฉลาดขึ้นในการสื่อสารกับส่วนอื่นๆ ของระบบครับ
พูดถึงเรื่องชาร์จเร็ว ตรงนี้ล่ะค่ะที่ทึ่งมากเลยคือ iPhone ไม่ได้ชาร์จด้วยความเร็วเดียวตลอดเวลา มันมีสิ่งที่เรียกว่าชาร์จเร็วได้ด้วย
ครับผม Fast Charge
ในวิดีโอต้นทางใช้คำว่ามันมีการเจรจาเกิดขึ้น คือ เดี๋ยวนะคะ ที่บอกว่ามันเจรจาขอกำลังไฟเพิ่มจาก ห้า โวลต์เป็น เก้า โวลต์นี่มันโทรศัพท์ไม่ได้แค่รับสิ่งที่อะแดปเตอร์ส่งมาให้เฉยๆ แต่มีสิทธิ์ต่อรองด้วยเหรอคะ
มันคือการต่อรองจริง ๆ ครับ ผ่านโปรโตคอลที่เรียกว่า U S B Power Delivery หรือ U S B P D
U S B P D
ครับ โดยปกติเมื่อเราเสียบสายเข้าไป ไฟจะเริ่มต้นที่ ห้า โวลต์ ซึ่งเป็นค่ามาตรฐาน แต่ถ้าทั้งตัว iPhone และอะแดปเตอร์รองรับการชาร์จเร็ว iPhone จะเป็นฝ่ายร้องขอหรือเจรจากับอะแดปเตอร์เลยครับว่า เฮ้ ผมรองรับไฟได้มากกว่านี้นะ ส่งมาให้ผม เก้า โวลต์ได้เลย
โอ้โห
เพื่อให้สามารถส่งพลังงานเข้าสู่แบตเตอรี่ได้มากขึ้นในเวลาที่สั้นลง หรือที่เราเรียกกันว่า fast charge นั่นแหละครับ
แสดงว่าตัวบงการไม่ใช่หัวชาร์จ แต่เป็นโทรศัพท์เราเองเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ โทรศัพท์เป็นคนเริ่มเจรจาก่อน
แล้วการเจรจานี่มันคุยกันผ่านช่องทางไหนคะ
การสื่อสารนี้จะเกิดขึ้นผ่านเส้นทางพิเศษที่เรียกว่า เอ ซี ซี วัน และ เอ ซี ซี ทู ที่อยู่ในพอร์ต Lightning นั่นแหละครับ
อ๋อ เอ ซี ซี วัน กับ เอ ซี ซี ทู อ่ะใช่ค่ะ สะดวกมาก
วงจรส่วนนี้จึงถูกออกแบบมาให้ตรวจสอบได้เองเลยว่า เราเสียบสายด้านไหนอยู่ เพื่อให้สามารถสื่อสารกับอะแดปเตอร์ได้ถูกต้องเสมอ ไม่ว่าเราจะเสียบกลับหัวหรือไม่ก็ตาม
สุดยอดเลย มันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะมาก ทีนี้เรามีผู้พิทักษ์ที่ประตูแล้ว มีผู้จัดการโรงไฟฟ้าแล้ว แต่ว่าสองคนนี้คงไม่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดแน่ๆ
ครับผม
เหมือนต้องมีคนคอยสั่งการภาพรวมอยู่เบื้องหลังอีกที ซึ่งข้อมูลก็ชี้ไปที่ตัวเดียวกันเลยคือ SoC หรือ ยู หนึ่งพัน ที่เป็น CPU หลักของเครื่อง
ถูกต้องที่สุดครับ
เขาให้ฉายาว่าผู้ควบคุมสูงสุด The Supervisor เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถึงแม้ Rubicon จะเป็นผู้จัดการการชาร์จโดยตรง แต่ผู้ที่ออกคำสั่งและตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายก็คือ SoC หรือ System on Chip ซึ่งก็คือสมองกลหลักของเครื่องนั่นเอง SoC จะสื่อสารกับทั้ง Rubicon และก็ อี เจ็ดสิบห้า อยู่ตลอดเวลา เพื่อคอยตรวจสอบสถานะต่าง
อ๋อ นี่คือเหตุผลที่เวลาเราชาร์จไปเล่นเกมไป แล้วเครื่องร้อนจัดๆ บางทีมันถึงขึ้นข้อความว่าการชาร์จจะกลับมาทำงานต่อเมื่ออุณหภูมิ iPhone ลดลงสินะคะ แสดงว่าเจ้า SoC นี่เองที่เป็นคนสั่งเบรก
ใช่เลยครับ SoC จะคอยดูข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น อุณหภูมิของแบตเตอรี่ร้อนเกินไปหรือไม่ หรือระดับพลังงานในแบตเตอรี่ตอนนี้เป็นอย่างไร แล้วจึงเป็นผู้สั่งการสุดท้ายว่าจะให้เริ่มชาร์จ หยุดชาร์จชั่วคราว หรือปรับลดกระแสไฟลงเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ดังนั้น ถ้าหากการสื่อสารระหว่าง SoC กับ ไอ ซี ชาร์จเหล่านี้ล้มเหลว หรือมีปัญหา
ก็อาจจะทำให้ชาร์จไม่เข้าเลย
ถูกต้องครับ อาจจะทำให้เกิดอาการชาร์จไม่เข้าได้เลย ถึงแม้ว่ามีไฟ ห้า โวลต์วิ่งผ่านผู้พิทักษ์เข้ามาในระบบแล้วก็ตาม
แล้วผู้ควบคุมสูงสุดอย่าง SoC นี่เขามีทีมงานคอยช่วยไหมคะ เพราะในแผนภาพเห็นชื่อ พี เอ็ม ยู กับ Parrot โผล่มาด้วย
มีแน่นอนครับ ทั้งสองตัวเป็นทีมสนับสนุนที่สำคัญมาก P M U หรือ ยู สามสามศูนย์ศูนย์ คือ Power Management Unit หน่วยจัดการพลังงานหลักของทั้งระบบเลย
P M U
ครับ มันทำงานร่วมกับ S O C อย่างใกล้ชิด เพื่อดูแลการจ่ายไฟทั้งหมด แล้วก็เป็นผู้จ่ายไฟเลี้ยงให้กับ I C ต่างๆ ในทีมชาร์จด้วย
อ๋อ
ส่วน Parrot หรือ ยู เก้าหกศูนย์ศูนย์ เป็นเหมือนผู้ช่วยอีกคน ทำหน้าที่เป็น U S B repeater ที่เกี่ยวข้องกับการส่งข้อมูล และมีบทบาทในการยืนยันว่า อุปกรณ์เสริมที่เสียบเข้ามานั้น ได้รับอนุญาตให้ชาร์จเครื่องได้หรือไม่
โห ทำงานกันเป็นทีมเวิร์กจริง ๆ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้เลย
ใช่เลยครับ
โอเคค่ะ เรามีทีมงานครบแล้วทั้งยาม ผู้จัดการ ผู้คุมคุมสูงสุด และทีมสนับสนุน แต่มันมีคำหนึ่งที่เห็นในแหล่งข้อมูลพูดถึงบ่อยมาก แล้วก็เน้นย้ำว่ามันสำคัญอย่างยิ่งเลย คือคำว่า V D D main คือสงสัยว่าก่อนที่ ไอ ซี พวกนี้จะเริ่มทำงานเริ่มคุยกันได้เนี่ย มันเอาไฟฟ้าจากไหนมาเลี้ยงตัวเองคะ
อืม
มันต้องมีไฟจุดระเบิดแรกสุดก่อนเลยหรือเปล่าคะ
คำถามนี้คือหัวใจของเรื่องเลยครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของทุกสิ่งเลย P P V D M A N คือชื่อของไฟเลี้ยงหลักของระบบครับ
ไฟเลี้ยงหลัก
ใช่ครับ เมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้าไป สิ่งแรกสุดที่ Rubicon หรือผู้จัดการของเราจะสร้างขึ้นมา ก็คือไฟเส้นนี้แหละครับ เราอาจจะเปรียบเทียบ V D D main ได้กับเส้นเลือดใหญ่ของร่างกาย หรือการหายใจเฮือกแรกของระบบเลย
แปลว่าถ้า V D D main ไม่เกิดก็เหมือนกับรถที่แบตหมดเกลี้ยงเลยสินะคะ คือมีน้ำมันเต็มถัง แต่ไม่มีไฟไปสตาร์ทเครื่องยนต์ ทุกอย่างก็เลยเงียบสนิท
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยครับ ที่น่าทึ่งคือ แม้ในเครื่องจะไม่มีแบตเตอรี่อยู่เลย แต่แค่เสียบสายชาร์จเข้าไป แล้ว Rubicon สามารถสร้างไฟ V D D main ขึ้นมาได้ มันก็สามารถทำให้เครื่องเริ่มทำงานขั้นต้นได้แล้ว
โอ้โห
และหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของ V D D main ในกระบวนการนี้คือ มันจะถูกส่งไปเลี้ยง P M U ก่อนเป็นอันดับแรก
อ๋อ ไปปลุก P M U ก่อน
ใช่ครับ เพื่อให้ P M U ตื่นขึ้นมาทำงาน แล้ว P M U จึงจะสามารถสร้างและจ่ายไฟไปเลี้ยงสมองอย่าง S O C และ I C ควบคุมตัวอื่น ๆ ต่อไปได้เป็นทอด
กระจ่างเลยค่ะ เป็นเหมือนการกดสวิตช์แรกเพื่อให้วงออร์เคสตราทั้งหมดเริ่มบรรเลงได้นั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ ดังนั้นถ้า V D D main ไม่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่แรก ระบบทั้งหมดก็จะเงียบสนิท ไม่มีการสื่อสาร ไม่มีการสั่งการใด ๆ เกิดขึ้นเลย
ทีนี้เราพูดถึง iPhone สิบสาม กันมาตลอด แต่แหล่งข้อมูลของเราครอบคลุมทั้ง iPhone สิบสาม และ สิบสาม Pro Max เลยสงสัยว่าวงจรการชาร์จที่ซับซ้อนขนาดเนี้ยของทั้งสองรุ่น มันเหมือนกันเป๊ะๆเลยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากสำหรับคนทำงานด้านเทคนิคเลยครับ คำตอบคือ โดยหลักงานทำงานและชิ้นส่วนประกอบหลักๆ อย่าง Rubicon อี เจ็ดสิบห้า หรือ S O C เนี่ยเหมือนกันครับ
อ้าว เหมือนกันเหรอคะ
แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนและสร้างปัญหาได้ถ้าไม่ระวังคือ ตำแหน่งการวางอุปกรณ์ หรือ Layout บนเมนบอร์ดครับ
อ๋อ หมายความว่าใช้ชิปตัวเดียวกัน มีทีมงานชุดเดียวกัน แต่ว่า นั่งทำงานกันคนละโต๊ะบนแผงวงจร
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย และนั่นส่งผลไปถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่สำคัญมาก ยกตัวอย่างที่ชัดเจนจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเลยคือ บน iPhone สิบสาม เนี่ย ไฟจาก Dock Connector จะวิ่งเข้าที่ขา สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง ของ Connector
ค่ะ ขา สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง
แต่ใน iPhone สิบสาม Pro Max ไฟเส้นเดียวกันจะวิ่งเข้าที่ขา สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด แทน
โอ้โห คนละตำแหน่งกันเลย
ใช่ครับ จะเห็นว่ามันอยู่คนละตำแหน่งกันเลย
แปลว่าถ้าช่างซ่อมเผลอเปิดแผนผังผิดรุ่น แล้ววัดไฟผิดขาก็อาจจะสรุปผิดไปเลยว่าพอร์ตเสีย ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วทุกอย่างปกติแค่วัดผิดที่เท่านั้นเอง
ถูกต้องเลยครับ นี่คือรายละเอียดที่ทำให้ช่างซ่อมไม่สามารถใช้แผนผังวงจรของรุ่นหนึ่งไปอ้างอิงกับอีกรุ่นหนึ่งได้โดยตรง ต้องใช้ให้ถูกรุ่นเท่านั้นครับ ไม่งั้นการวินิจฉัยอาการเสียก็จะผิดพลาดไปหมด
เอาล่ะค่ะ หลังจากที่เราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า การเสียบสายชาร์จ iPhone สักครั้งเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อจากจุด A ไปยังจุด B แต่มันคือกระบวนการอัตโนมัติที่ซับซ้อนมากๆ
ครับผม
มีการทำงานเป็นทีมตั้งแต่ผู้พิทักษ์หน้าประตู ผู้จัดการโรงไฟฟ้า ไปจนถึงผู้ควบคุมสูงสุดที่คอยสั่งการจากส่วนกลาง
ใช่เลยครับ ถ้าให้สรุปผู้เล่นหลักในกระบวนการนี้อีกครั้ง ก็จะมี Dock Connector ที่เป็นประตูทางเข้า ยู เก้า สาม ศูนย์ หรือ อี เจ็ดสิบห้า ที่เป็นผู้พิทักษ์ด่านแรก ยู สี่พัน หรือ Rubicon ที่เป็นผู้จัดการพลังงานคนสำคัญ และ ยู หนึ่งพัน หรือ เอส โอ ซี ที่เป็นผู้ควบคุมสูงสุด
ค่ะ
และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดฮีโร่ที่ถูกลืม อย่างไฟ วี ดี ดี Main ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
เป็นการทำงานประสานกันที่น่าทึ่งและซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ซ่อนอยู่ในการกระทำที่ดูธรรมดาที่สุดอย่างการชาร์จโทรศัพท์
ครับ และก่อนจะจบการพูดคุยกัน ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้อย่างหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ
วันนี้เราคุยกันเยอะในมุมที่โทรศัพท์ร้องขอพลังงานจากอะแดปเตอร์เพื่อชาร์จตัวเอง แต่ถ้าลองมองในมุมกลับกันล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีอุปกรณ์เสริมพยายามดึงพลังงานออกจากโทรศัพท์
อ๋อ อย่างเช่นการต่อ Flash Drive หรือไมโครโฟนผ่านพอร์ต Lightning
ใช่ครับ วงจรเดียวกันนี้โดยเฉพาะเส้นทาง เอ ซี ซี และกลไก ยู เอส บี พี ดี ก็ต้องทำหน้าที่จัดการการไหลของพลังงานในทิศทางตรงกันข้ามด้วยเช่นกัน ทั้งตรวจสอบว่าอุปกรณ์นั้นคืออะไร และตัดสินใจว่าจะยอมจ่ายไฟออกไปให้ได้มากน้อยแค่ไหน
จริงด้วย
ระบบนี้จึงไม่ใช่แค่ถนนวันเวย์แต่เป็นศูนย์กลางการจัดการพลังงานและข้อมูลแบบ สอง ทิศทางที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นผ่านพอร์ตเล็ก ๆ เพียงพอร์ตเดียว ที่เราใช้งานกันทุกวันครับ
เวลาที่เราเสียบสายชาร์จ iPhone เนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า พอได้ยินเสียงคลิกแล้วเนี่ย ข้างในตัวเครื่องมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาจริงนะครับ มันไม่ใช่แค่การส่งไฟฟ้าเข้าไปดื้อๆเลยนะ แต่มันคือการทำงานร่วมกันของระบบอัจฉริยะที่ซับซ้อนมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ภาพที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เปรียบไปก็เหมือนกับแผนที่การเดินทางของไฟฟ้าเลย จะเห็นเลยว่ามันไม่ได้ไหลตรงๆ เข้าไปที่แบตเตอรี่เลยนะครับ แต่มันต้องผ่านด่านต่างๆ หลายต่อหลายชั้นเลย เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเนี่ยปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด เอาละครับ เรามาตามรอยเส้นทางนี้ไปทีละจุดกันเลยดีกว่า เอาละครับ การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ณ วินาทีที่เราเสียบสาย Lightning เข้าไปที่พอร์ตของ iPhone จุดนี้เองครับ คือประตูบานแรกสุดเลย จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้เลยครับ ไฟฟ้า ห้า โวลต์จากอะแดปเตอร์จะถูกส่งเข้ามาในเมนบอร์ดผ่านพอร์ตชาร์จ แล้วก็จะเริ่มเดินทางไปตามเส้นทางหลัก ที่เปรียบเสมือนถนนที่มีชื่อเรียกเฉพาะทางเทคนิคว่า P P underscore V B U S หนึ่ง underscore E เจ็ดสิบห้า ซึ่งเราจะใช้ชื่อนี้แหละครับ ในการตามรอยการเดินทางของไฟฟ้าในครั้งนี้ พอไฟฟ้าเข้ามาในถนนเส้นหลักแล้วเนี่ย มันยังเดินทางไปไหนไกลไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องเจอกับด่านตรวจรักษาความปลอดภัยด่านแรกทันที ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญมากๆเลย เขามีคำเปรียบเปรยที่แบบเห็นภาพสุดๆเลยครับว่า ก่อนที่พลังงานจะไปต่อได้เนี่ย มันต้องผ่านผู้พิทักษ์ไปให้ได้ซะก่อน ซึ่งก็คือหน้าที่ของชิ้นส่วนที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละครับ และนี่แหละครับ หน้าตาของผู้พิทักษ์ที่ว่า มันคือชิปที่ชื่อว่า เอ็ม ยู เก้าสามศูนย์ศูนย์ ครับ ซึ่งตำแหน่งของมันเนี่ยจะถูกวางไว้ตรงทางเข้าของกระแสไฟเลย เพื่อทำหน้าที่เป็นด่านหน้าสุดในการตรวจสอบและป้องกันอันตรายต่างๆ แล้วหน้าที่หลักของผู้พิทักษ์คืออะไร คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า Over Voltage Protection หรือ โอ วี พี ครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดมีไฟกระชากหรือเราเผลอไปใช้อะแดปเตอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วมันส่งไฟแรงเกินเข้ามา ชิปตัวนี้จะกลายเป็นฮีโร่ทันทีเลยครับ ปึ้งตัดไฟเลย เพื่อปกป้องชิ้นส่วนภายในที่มันสำคัญแล้วก็ราคาแพงกว่าเนี่ยไม่ให้พังเสียหายไปครับ โอเค หลังจากผ่านด่านผู้พิทักษ์สุดโหดมาได้อย่างปลอดภัยแล้ว การเดินทางของกระแสไฟก็มาถึงขั้นตอนต่อไป ซึ่งเป็นเหมือนกับหัวใจของการจัดการพลังงานทั้งหมดเลยครับ กระแสไฟที่ผ่านการอนุมัติแล้วว่าจะปลอดภัยเนี่ย ก็จะถูกส่งตรงมาที่นี่เลยครับ ชิป ยู สี่พัน ที่มีชื่อเล่นว่า Rubicon ซึ่งเปรียบเสมือนผู้จัดการหรือเป็นหัวใจหลักของกระบวนการชาร์จทั้งหมดเลยก็ว่าได้ หน้าที่ของผู้จัดการคนนี้เนี่ยสำคัญมาก ๆ ครับ อย่างแรกเลยก็คือรับไฟ ห้า โวลต์ที่ผ่านด่านตรวจมาแล้ว จากนั้นก็จะมาดูว่า เอ๊ะ สภาพแบตเตอรี่ตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็แปลงพลังงานให้เหมาะสมกับสภาพแบตในตอนนั้น ๆ เลยนะครับ และสุดท้ายก็คือคอยบริหารจัดการการไหลของพลังงานทั้งหมด เพื่อให้การชาร์จมันราบรื่น ปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันคือกระบวนการชาร์จแบบพื้นฐานใช่ไหมครับ แต่เราทุกคนรู้ดีว่าการชาร์จในยุคนี้มันมีอีกระดับหนึ่ง นั่นก็คือการชาร์จเร็วหรือ fast charging ซึ่งเบื้องหลังของมันเนี่ยซับซ้อนแล้วก็ฉลาดกว่าที่เราคิดไปอีกเยอะเลยครับ คำถามก็คือแล้วไอ้เจ้า fast charging หรือการชาร์จเร็วเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ มันไม่ใช่แค่การอัดไฟเข้าไปแรงๆ ง่าย ๆ แบบนั้นเลยนะครับ ความแตกต่างพื้นฐานที่สุดที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ การชาร์จแบบมาตรฐานเนี่ยจะใช้แรงดันไฟที่ ห้า โวลต์ แต่การชาร์จเร็วสามารถยกระดับแรงดันไฟขึ้นไปถึง เก้า โวลต์ หรือบางทีอาจจะสูงกว่านั้นได้อีก และจุดที่มันน่าทึ่งก็คือ การที่จะเพิ่มพลังงานระดับนี้ได้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองนะครับ แต่มันคือการเจรจากันเลยนะ เป็นการคุยกันระหว่างโทรศัพท์กับอะแดปเตอร์ผ่านภาษากลางที่เรียกว่า ยู เอส บี Power Delivery เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยพร้อมแล้วก็รองรับการจ่ายไฟที่แรงขึ้นได้อย่างปลอดภัย แล้วการเจรจานี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของชิปตัวเดียวด้วยนะครับ แต่มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กของจริงเลย มีชิปหลายตัวที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะคอยสื่อสารข้อมูลถึงกันและกัน รวมถึงสื่อสารกับตัวอะแดปเตอร์ด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าการยกระดับพลังงานเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างปลอดภัยสำหรับทุกๆ ฝ่าย และเหนือกว่าผู้ควบคุมทั้งหมดที่เราพูดถึงกันมาเนี่ย ยังมีผู้ควบคุมระดับสูงสุดอีกคนหนึ่งครับ ที่คอยดูแลภาพรวมทั้งหมดอยู่อีกชั้นหนึ่ง ผู้ควบคุมสูงสุดที่ว่านี้ก็คือสมองกลางของโทรศัพท์นั่นเองครับ หรือที่เรียกกันทางเทคนิคว่า System on a Chip หรือ เอส โอ ซี ซึ่งก็คือชิปประมวลผลหลักหรือ ซี พี ยู ของเครื่องเราดีๆ นี่เอง เอส โอ ซี นี่แหละครับ คือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด มันจะคอยจับตาดูข้อมูลสำคัญตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแบตเตอรี่ สุขภาพโดยรวมของแบต แล้วก็รับรายงานจากชิปตัวอื่นๆ ก่อนที่จะสั่งการขั้นสุดท้ายว่า โอเค เริ่มชาร์จได้ หรือ เฮ้ย หยุดชาร์จเดี๋ยวนี้ ไม่ก็ลดความเร็วลงหน่อย ทุกอย่างก็เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ ถึงตรงนี้เราคงพอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่า วงจรเล็กๆ แค่นี้เนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็ซับซ้อนมากขนาดไหน เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกสักครั้งนะครับ นี่คือทีมงานหลักของเราครับ เริ่มจากผู้พิทักษ์ ยู เก้าพันสามร้อย ที่คอยป้องกันอันตรายอยู่ด่านหน้าสุด ส่งต่อไปให้ผู้จัดการ ยู สี่พัน ที่คอยบริหารการไหลของพลังงาน และทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ควบคุมสูงสุด หรือ เอส โอ ซี นั่นเองครับ และนี่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ เจ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ คือประตูทางเข้าที่รับไฟเข้ามา ยู เก้าสามศูนย์ คือผู้พิทักษ์ด่านแรก ยู สี่พัน คือผู้จัดการที่ควบคุมการชาร์จโดยตรง และ ยู หนึ่งพัน หรือ เอส โอ ซี คือผู้ควบคุมสูงสุดที่สั่งการทุกอย่าง จะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีบทบาทที่ชัดเจนมากๆ ดังนั้นใจความสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การไหลของพลังงานทางเดียวนะครับ แต่มันคือการสนทนาที่ชาญฉลาดมากๆ ระหว่างส่วนประกอบต่างๆ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัย และประสิทธิภาพสูงสุด เรื่องราวนี้ก็ทำให้ต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ แล้วยังมีระบบอัจฉริยะที่มองไม่เห็นแบบไหนอีกบ้าง ที่กำลังทำงานอย่างเงียบๆอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รอบตัวเราในทุกๆวัน โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้